สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอสูตรวิเคราะห์ สอง ตัวล่างนะครับ เลข สอง ตัวล่าง ซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้ว สอง งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ สาม นะครับ ซึ่งการนำเสนอไปในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ จะเป็นสูตรนี้นะครับ จะเป็นวิเคราะห์ตัวนี้เป็น สอง กรณีนะครับ กรณีออกเลขชนกัน สาม ที่ สอง สูตรชนกันก็จะได้ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก นะครับ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ปรากฏว่าก็มาเลขออก หก หก นะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็วิเคราะห์ให้แบบนี้นะครับ เข้ามาเลขชนใน สอง สูตรนี้นะครับ สอง สูตรที่ ทำมาเลขชนก็จะมี หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ก็ปรากฏว่ามา สี่ สี่ นะครับ ก็มาที่ การวิเคราะห์ในกรณีที่ออกเลขชนนะครับ ส่วนในงวดนี้จะได้อะไรนะครับ ก็ กดติดตามในคลิปนี้นะครับ คลิปก่อนเราก็สรุปเลขล่างตัวนี้ไปแล้วนะครับ ในการหลักจับ สิบ หน่วย สิบ ล่างหน่วยล่าง แล้วก็ตัดด้วยแต้ม สอง ตัว ล่างนะครับ แล้วก็เลขเด่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสูตรนะครับ ก็ได้ตัวเด่นตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับ สี่ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ หก เจ็ด ตัวรอง สี่ แปด นะครับ หก สี่ แปด สอง แปด สี่ นะครับ ก็มี ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มีเป็นตัวเด่นแล้วก็เข้าเลขแต้มด้วยแต้มล่าง สอง ตัวนะครับ ก่อนไปดูนะครับ สูตรวิเคราะห์ สอง สูตรนะครับ พิเศษที่ นำมาเสนองวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมา เพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งในสูตรวิเคราะห์นะครับ ก็ งวดนี้เป็นงวดที่สามที่นำเสนอนะครับ การก็ใช้หลักแสนหน่วยล่างสามครั้งนะครับ บวกหน่วยล่างสามครั้ง บวกหน่วยครั้งที่สอง บวกร้อยครั้งที่สาม บวกสิบครั้งที่สี่ ได้เท่าไหร่เป็นค่า x นะครับ แล้วก็แต้มต่อไปบวกสาม ตัวต่อไปบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสองนะครับ เป็นสูตรห้าตัวนะครับ ห้าตัวก็เข้า เข้าบ่อยเดินดีสถิติของเขานะครับ จะไม่ทำให้รับชมนะครับ ไม่บวกให้รับชม ไม่คำนวณให้รับชมนะครับ ก็มีไปหลุดอยู่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามายาวๆนะครับ เดินเข้ามายาวๆเลยนะครับ อ่า งวดนี้ก็ออกที่ หนึ่งนะครับลงสูตรนี้ออกหนึ่งหนึ่ง หกเจ็ดมีหกนะครับ เก้าหนึ่ง หก นะครับสี่หก อันนี้ก็หกหก และล่าสุดนะครับสี่สี่นะครับ ในงวดนี้นะครับใช้หลักแสนนะครับแสนคือเก้าแสนคือเก้า บวกหน่วยร่างสี่ครั้งนะครับสี่ สาม สิบสองนะครับบวกหน่วยสาหน่วยสองคือเจ็ด บวกร้อยสามคือเก้าแล้วก็บวกสิบครั้งที่สี่ก็คือเจ็ดนะครับ เก้า สอง เก้าเป็นศูนย์ สอง เจ็ด สิบสี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับสี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับ ไปดูตอนสี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับ อ่า สูตรที่หนึ่งนี้ได้ตัวเดิมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ใช้หลักสิบ สิบล่างนะครับสิบล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่คูณสามครั้งคูณสามนะครับแล้วก็บวกสามคงที่แต่ถ้าเป็นค่า x แต่ไปบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะครับ อันนี้คือวิธีคำนวณสถิติเขาเขานะครับก็เดินมานะครับหลุดงวดที่หนึ่งกุมภา ก็เดินมาเดินคู่เลยนะครับเดินคู่มาหลายงวดนะครับ เดินคู่เจ็ดหนึ่งนี่คือคู่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม สามศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสอง สองหกนี่เดินคู่มา เดินคู่มานะครับ แล้วก็เดินมานะครับหนึ่งนะครับเจ็ด เก้า สี่ หก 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 สี่ สี่ นะครับในงวดนี้นะครับ ใช้หลักสิบบนคือสี่นะครับร้อยครั้งที่หนึ่งคือสาม สองเป็นหก หน่วยครั้งที่ สองคือเจ็ดนะครับร้อยครั้งที่อ่าสิบครั้งที่สามคือเจ็ด แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่คือสองคูณสาม สี่ สอง สามเป็นหกนะครับบวกสามคงที่นะครับ ตัดคู่สิบนะครับสี่ หกตัดออกไปเจ็ด สามออกไปก็จะเหลือเจ็ดกับหกบวกสิบสามนะครับ สาม หก เจ็ด แปด หนึ่งนะครับสาม หก เจ็ด แปด หนึ่งอันนี้คือในสูตรที่สองนะครับ สาม หก เจ็ด แปด หนึ่งพ่อสองสูตรเราก็นำไปใส่ชุดนี้นะครับ เป็นชุดวิเคราะห์สองตัวล่างมาแบบนี้แน่นอนนะครับเป็นสองกรณีนะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่ เจ็ด แปด ศูนย์อ่าสี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับ ชนกับสูตรที่สองที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดชนกันแปดชนกัน หนึ่งชนกันนะครับ อันนี้เจ็ดนะเจ็ด แปด หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ติดสามตัวนี้ก็จะมาในจับคู่เลย สี่ สาม สี่ หก เก้า สาม เก้า หก นะครับถ้ามาในตัวชน ก็จะมาเป็นกรณีที่สองนะครับก็คือ สี่ สาม สี่ หก เก้า สาม เก้า หก นะครับเท่านั้นนะครับเท่านั้น มีสองกรณีแค่นี้นะครับเลขล่างในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด หาใส่เอานะครับท่านมีเลขเด่นตัวไหนเด็ดที่สุดวิ่งล่างตัวเด่นๆที่ไม่ชนกัน แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอามาจับใส่นะครับเป็นค่า x นะครับ ก็จะได้สองตัวล่างนะครับ ถ้าเรานำ เลข สามตัวนี้นะครับเจ็ด แปด หนึ่งไปจับกับสูตรเด่น ล่างสูตรที่นำเสนอไปในคลิปก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ ร้อยบนคูณสี่บวกหน่วยบนนะครับ ที่เขาเดินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้าจะมาไหมสอง สาม สี่ หกนะครับ สอง สาม สี่ หก จับชุดนี้นะครับ จับเลขสามตัวนี้เจ็ด แปด หนึ่งไปจับกับสอง สาม สี่ หกนะครับก็จะได้ชุดนี้นะครับก็จะได้ชุดนี้ออกมานะครับ อ่าก็จะได้ชุดนี้ออกมา เห็นเห็นทุกตัวไหม โอเคนะครับเห็นทุกตัว นะครับก็จะได้ชุดนี้ออกมานะครับ ทีนี้ได้ชุดนี้ออกมาแล้ว นะครับเจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด หก หก แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ก็เอามาตัดกับ ตัดกับ แต้มนะครับตัวแต้มก็คือที่ขีดเส้นใต้เข้าแต้มนะครับแต้มแต้มสูตรหกตัวนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองในคลิปก่อนบอกไปแล้วนะครับแต้มล่างเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับ แต้มเหรียญล่างนะครับ ในขีดตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยที่กลมๆแล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับเข้ากัน และเอาในสูตรล่างของเราไปตัดชุดพวกนี้ดูดูนะครับเอาแต้มไปตัดแล้วจะได้ตัวนี้นะครับเจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด แปด สอง สอง แปด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ได้เท่านี้นะครับ และเอาชุดเต็มล่างไปจับชุดเต็มอยู่ในเอ่ยหาก่อนแป๊บนึงขออนุญาตนะครับชุดที่จับไปแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ ชุดนี้ไปตัดนะครับเอาชุดนี้ไปตัด อขออนุญาตเอาชุดนี้ให้ดูเลยนะครับในจอจะได้ชัดเจนนะครับ ตัดด้วยสูตรเมื่อกี้นะครับตัดด้วยสูตรที่เอามาประกบกัน นะครับ ประกบกัน ก็จะมี อ่า ที่ชนกันนะครับที่ชนกัน ก็จะมีเจ็ดสองสองเจ็ดนี้ไม่มีไม่มีในในชุดนี้นะครับเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนี้ไม่มี เจ็ดหกหกเจ็ดก็จะมีหกเจ็ดนะครับก็จะมีหกเจ็ดเป็นชุดนี้นะครับ อ่า ขออนุญาตวงกลมเปลี่ยนสีนะครับหกเจ็ด หกเจ็ดเป็นสีนี้แล้วนะครับหกเจ็ดมีที่ชนนะครับ ก็จะจับเป็นเด่นนะครับ หกเจ็ด แปดสอง แปดสองนี่ก็มีอยู่นะครับชนกันนะครับแปดสองชนกัน แต่สองแปดไม่มี นะครับ หกสี่สี่หกหกสี่สี่หกในชุดนั้นไม่มีนะครับ อ่าแปดสองแปดสี่ แปดสี่สี่แปดนี่มีนะครับแปดสี่สี่แปดนี่เป็นชุดชนนะครับแปดสี่สี่แปดนี่มี ชนกันนะครับสี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้าไม่มี นะครับสี่สองสองสี่ไม่มีหกศูนย์ศูนย์หกไม่มี นะครับ ก็จะเหลือ แปดสองสองแปดสิบสามสามเจ็ดนะครับ ก็จะเหลือชุดเด่น ที่เป็นวงกลมนี้ที่ชนกันนะครับที่ชนกันกับชุดวิเคราะห์นะครับ ก็ตัวที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ออกมาสองงวดคือเลขเบิ้ลหกหกสี่สี่นะครับในงวดนี้ไม่แน่อาจจะเป็นเลขพี่น้องที่เคยตัวที่เคยออกแล้วนี่แหละครับก็คือหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดนี่เคยออกแล้ว นะครับตัวนี้เป็นเด่นนะครับในงวดนี้ ล่างเป็นเด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุด เด่นรองเด่นรองก็จะมี อ่าสี่สองสี่แปดสี่เก้าหกศูนย์หก หกศูนย์ แปดสองแปดสี่ นะครับหกสี่ ก็ยังในกลุ่มเดิมอยู่นะครับหนึ่งเด่นสุด เด่นรองหนึ่งสองสามเด่นต่อไป เป็นตัวรองตัวกันสี่แปดแปดสี่ สี่หกสี่แปดสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาแปดชุดนี้นะครับก็สรุปว่าเลขล่างในงวดนี้นะครับก็จะเหลือแปดชุดนี้นะครับ ตัวเด่นที่สุด ตัวเด่นที่สุดก็คือหกเจ็ดนะครับเด่นที่สุดหกเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ อันนี้คือสองตัวของงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับเป็นอันว่าเลขล่างได้บทสรุปนะครับไปทุกสูตรทุกรูปแบบที่คำนวณในช่องนะครับทั้งจับ สิบเด่นหน่วยเด่นนะครับประกบคู่ นะครับแล้วก็สูตรวิเคราะห์ วิเคราะห์เอามาชนกับเลขเด่น นะครับเป็นทางช่องก็จะเหลือ ตามนี้นะครับหกเจ็ดเด่นสุดนะครับ หกเจ็ดเด่นสุดแต่ก็รองก็จะมีกลุ่มที่เป็นรองนะครับ ไฮไลท์กับวงกลมนะครับขออนุญาตไฮไลท์ไปทั้งหมดก็แล้วกันนะครับไฮไลท์ไปให้ ตัวอื่นก็อาจจะกันกันไว้นะครับถ้ามีงบประมาณก็กันกันไว้นะครับกันกันไว้ คงไม่ตัดนะครับไม่ตัดทิ้งทั้งหมดนะครับไม่ตัดทิ้งเลยสักตัวนะครับแต่ว่าก็จับเอาไว้อย่างนี้แหละนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกนำไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาตามสูตรของท่าน เผื่อท่านเอาไปจับไปชนนะครับไปชนหาตัวเด่นที่ท่านชื่นชอบนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็ แต่ละคนนะครับก็จะมีเป็นแนวทางของตัวเองนั่นแหละนะครับของตัวเองเรานะครับก็ อาจจะมาดูเพื่อเป็นแนวทางเทียบเคียงว่าตัวเด่นมันคือตัวไหนเอาไปเทียบเคียงได้พอจะเทียบเคียงได้นะครับ ก็ฝากไว้ท่านผู้ชมไว้นะครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ นะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับช่องเราก็ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะครับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับ ก็ ฝากกดติดตาม ไว้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอท่านโชคดี นะครับถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ